บางคนก็ถามว่าเฮ็ดคลิปอย่างดีอ่ะมาแม่โชคจะบอกอย่างหนึ่งมาเฮ็ดคลิปต่อยมวยนี่ แล้วก็ไป ไปท้าชิงกันผู้ใดบัวขาวบอกเพิ่นเป็นนักมวยไทยนะ แม่โชคท้าชิงจากนอร์เวย์เด้อ <laughs> กล้าต่อยกับผู้หญิงบ่แล้วแล้วเพิ่นบ่กล้าหรอกเพิ่นเป็นสุภาพบุรุษเว้าเล่นเด้อค่ะ <laughs> เพิ่นน่ะสิต่อยกับผู้ใดเหรอ อันประเทศนั่นน่ะเห็นลงข่าวอยู่แม่นพุแม่นแม่นแม่นมวยไทยบ่บุล่ะ ฮึ ท้าสิงบัวขาวเอามาเป็นคุณครูมวยแม่โชคได้ แม่โชคไม่ดังนี่เป็นเป็นลูกศิษย์ได้บอกค่ะ อันส่งเข้าไปบัวขาวบัวขาวอีหยังนี่ที่แบบเพิ่นเก่งๆน่ะ สมัยนี้พ่อไทยรัฐบ่ฮู้ดอก แต่ว่าอัน พ่อน่ะมักมวยไทยอีพ่อมักมวยไทย ให้ให้บัวขาวมาเป็นมาเป็นครูแม่โชคเด้อะไรนะเขาเล่นครูบ่ เขาเรียกว่าครูบาอาจารย์บ่ที่แบบมวยไทยว่าล้ำจังไหนนะ ล้ำจังไหนแบบ รำมวยไทยต้องแบบ มันต้องมีแบบครูบาอาจารย์ด้วยค่ะ แต่การออกกำลังกายด้วยมวยไทยนี่ก็ดีค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ได้เลยนะได้ทั้งขา บ่ต้องพึ่งยาลดน้ำหนักเลยนี่ <laughs> แค่แค่กินไม่ไม่เยอะ อย่ากินหลายแค่นั้นแหละจบ ประหยัดค่าซื้อยาลดความอ้วนด้วยนะ ถ้าไผอัน สิลดน้ำหนักก็ได้อีหลีค่ะ อดกินนิดนึง อย่ายัดเข้าไปมากก็ผัวว่า <laughs> มันก็จะลดเป็นว่าค่ะ มา เย็บสายเบาๆสับคอสับศอก อันนี้สับศอกอันนี้ตีศอกเนาะตีศอกอันนี้ตีศอกตีศอก สับศอกแบบนี้โอเค ผ่าน เตะไว้ เตะไว้ ทีบไว้ทีบไว้โอ้ตีนทีบไว้ สับศอกไปเลยนะเห็นไหมก็ เอาอย่างอย่างแม่โชคนี่หุ่นแบบว่า แบบนี้เนาะ พูดแล้ว แล้วก็มวยไทยเราออกเราก็มี ตีเข่าข้างๆ เป็นการออกกำลังกายด้วย หรือว่าตีเข่าข้างหน้าใช่ไหม ตีเข่าข้างหน้าแบบนี้ ก็ได้ <laughs> ได้หมดนะคะ โอเค <laughs> คนบ่ดังเพิ่นสิเอามาเฮาไปเป็นบ่ เพิ่นสิเอาเพิ่นเขาก็เอาแต่ว่าคนดังๆไปยืนข้างเขาเนาะยังบ่ดังยังเฮานี่ <laughs> เปะอยู่มวยไทยอยู่มาเป็นปี <laughs> ขอผ่านสื่อนี่ก็บ่ได้บ่กลับไปเมืองไทยนี่เอาไปเป็นลูกศิษย์ได้เด้อบัวขาว คุณบัวขาวเอิ้นบัวขาว เอิ้นปันสิเพิ่นเป็นรุ่นน้องแม่โชคอยู่ดอกเมืองไทยเพิ่นยังดูอ่อนไหวอยู่ โอเค แต่แม่โชคอ่ะ อาจจะเป็นเอื้อยเพิ่นอยู่ฮุด <laughs> เพราะว่ารุ่นนี้บัวขาวนี่พ่อพ่อไม่ชอบบรูดอก อีพ่อบนอาจจะบรูแล้วก็ตายก่อน <laughs> แต่ลูกก็อยากจะ ต่อยมวยให้พ่อเบิง พ่อมักก็เลยคิดถึงพ่อแล้วก็เลยมาต่อยมวยค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ แล้วพบกับแม่โชคใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ ช่วยกดติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>